เสียสละสามัคคีมีวินัยตั้งใจเรียน สวัสดีครับ ครูโทนี่ปฐมพงษ์รองเดช โรงเรียนกันตังพิทยากรยินดีต้อนรับนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้จะนำทุกท่านไปเยี่ยมชมโรงเรียนของเรา ตามผมมาเลยครับ ตรงนี้นะครับคือโรงอาหารของโรงเรียนกันตังพิทยากร ซึ่งโรงอาหารของเราได้จัดเตรียมสถานที่เว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ ตรงนี้นะครับเป็นศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ Human Capital Excellence Center โรงเรียนกันตังพิทยากร ไว้สำหรับต้อนรับนักเรียนและบุคคลภายนอกครับ ตรงนี้นะครับเป็นห้องปฏิบัติการสารจำลอง ใช้สำหรับนักเรียนห้องเรียนแผนการเรียน นิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ ใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับกฎหมาย สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในส่วนนี้นะครับเราอยู่ในส่วนของห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ได้แก่ห้องปฏิบัติการทางฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการทางเคมี และห้องปฏิบัติการทางชีววิทยา รวมถึงทางโรงเรียนได้จัดเตรียมห้องเรียน เตรียมแพทย์พยาบาลสำหรับนักเรียน มีอุปกรณ์และการทดลองเหมาะสมสำหรับนักเรียนที่จะใช้ในการศึกษาเรียนรู้ครับ ในสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทางโรงเรียนได้ปรับปรุงและพัฒนาภูมิทัศน์ ปรับปรุงห้องปฏิบัติการตามกลุ่มสาระต่างๆ เพื่อรอต้อนรับนักเรียนกลับมาเรียนในรูปแบบปกติ ขอให้นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านติดตามความเคลื่อนไหวของโรงเรียนกันตังพิทยากร ขอบคุณและสวัสดีครับ